โอ้ท่าดีแล้วพี่โอ้โหเนี่ย
อ้าว
สวัสดีพี่วัดสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับพี่กำลังมองดูรถ
นี่มาทำอะไรกันเนี่ย
นี่พี่วัดผมบอกให้ว่าผมมาตามมาหาด้วยว่ารถเดี๋ยวนี้จริงแล้วอยากจะซื้อไปบ้านนะให้เมียผัดกะเพรา
พี่อู
แต่เปล่านะ
รถล้าวเปล่ารถล้าวเปล่า
รถเราเปล่าในดูซิ
ไม่รู้ก็ยังงงอยู่เนี่ย
กำลังงงอยู่นะพี่
แต่เปล่าว่าบ้านนี้เขาขายเขาบอกขายแล้วเป็ดปิ้งย่าง
ปิ้งเป็ดเป็ดปิ้งเชฟอูเป็นไงเป็ดปิ้งปิ้งเป็ด
เออ
พี่อู๋อธิบายให้ฟังหน่อยนะ
ปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ดเนี่ยนะเออ
งงเว้ยงงเว้ย
เนี่ยนะเขาบอกร้านเนี้ยมันอะไรแปลกๆก็คือว่ามันมาจากต่างประเทศป่าวะพี่
นี่เชฟเขาได้ยินข้างหลังเรา
แล้วอ้าวเจ้าของนะพี่สวัสดี
โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่เขาได้ยินแล้วนะ
ไหนมาไขความสงสัยหน่อยพี่
กำลังนินทาเนี่ย
ครับ
ไม่ทำไมมีภาษาอย่างเงี้ยพี่เป็ดอะไรมาจากลาวหรือว่ามา
เพราะว่าของผมมาจากเวียงจันทร์ครับ
โอ้โหมาจาก
อ๋อ
มาจากเวียงสูตรมาจากเวียงจันทร์ครับ
ครับแล้วเป็ดเนี่ยครับมาจากเวียงจันทร์เลยฮะ
เป็ดยังไม่มาครับ
ไม่มาครับ
มันยังอยู่ในเมืองไทยอยู่ครับยังอยู่ในเมืองไทยครับ
อ๋อครับพี่ทำไมมาขายเป็ดอะไรเนี่ยปิ้งเนี่ยเขาเรียกยังไงเนี่ย
ปิ้งเป็ดครับปิ้งเป็ดสมุนไพรครับเจ้าเดียวในประเทศไทยครับ
ปิ้งเป็ด อาจจะบอกนะเป็นสูตรของพี่เอง
สูตรของผมเองครับแต่ผมเอามาจากเวียงจันทร์
แล้วก็มาปรับปรุง
แล้วเดี๋ยวก่อน
มาปรับปรุงให้เหมาะกับ
ให้เหมาะกับคนไทย
เดี๋ยวแป๊บนึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านงงไหมครับมาจากเวียงจันทร์แล้วพี่คนเวียงจันทร์เลย
คนไทยครับ ผมเคยไปทำงานเวียงจันทร์มาครับ
อ๋
ไปเวียง
นี่น่าล่ะ
ออย่าบอกว่าใครบูดสูตรขโมยสูตร
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
เขา
แอบดูเขาแอบ
แอบเขาดูไปเรียน
โอเค
ดูเขา
ที่นั่นมาครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนครับผมถามนิดนึงให้ผู้ชมหายสงสัยก็คือว่าไอ้เป็ดเวียงจันทร์กับเป็ดไทยมันเหมือนกันไหมฮะ
ไป ตัวเป็ด มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ แล้วเหมือนกับข้าวไทยกับข้าวลาวก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ๋อแต่สามารถนั้นเอาสูตรตรงนั้นอะ
ครับไม่เหมือนกัน สูตรเข้ามาครับ
มาทำเป็ดบ้านเราได้
มันแล้วก็มา adapt
อ๋อไอเป็ดที่ทำอยู่นี่เป็นเป็ดเชอรี่ป่ะฮะ
ให้มันเข้า เป็ดเชอรี่ครับ
เป็ดเชอรี่
เป็ดเชอรี่
ระหว่าง
โรงงานใหญ่มาก
ตัวละกี่โลฮะ
โลครึ่งครับของเราโลครึ่งครับ
ตัวละโลครึ่งไอเป็ดที่พี่ว่าเนี่ยขายตัวละกี่บาท
อ๋อขายถูกๆครับ330ครับ
330พี่อู๋
ถูกถูกถูก
ครับถูกๆ
โอ้น่ากินเป็ด
ไงหนึ่งตัว
โอเคเลยตัวละ 330
เอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชมครับถ้าเป็นการไม่เสียเวลาผมอยากจะชิมแล้วก็อยากจะดูขั้นตอนในการทำเป็ดปิ้งย่างเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะฮะเอาตาม
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ไปเลย
ผมมา
ครับมือหนึ่งผมเลยครับดูมือหนึ่งมือสับผม
โอเค
เอาเชฟเอก
เลยครับ
มาพี่ อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้เรามาอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ในช่วงนะครับตามหาเป็ดปิ้งย่างครับผมครับวันนี้ผมเชฟเอกพาชิมนะครับมาอยู่บนรถเป็ดปิ้งย่างนี้แล้วพี่ครับไอเป็ดปิ้งย่างของพี่เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับผม
ครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งครับในการปิ้งในการย่างครับผมเป็น
อ๋อ
ต้องให้ได้ประมาณ 80%แล้วเราก็จะมีน้ำทานะครับ
ครับแล้วการหมักอะพี่การหมักทำยังไงมั่ง
น้ำทาเพื่อ ก็ หมัก
ต้องใช้เวลายังไงไหมต้องข้ามคืนไหมฮะ
ใช่ครับก็จะหมักทั้งไว้ทั้งคืนนะครับหมักไว้ทั้งคืนแล้วก็เอาเข้ามาปิ้ง
อ๋อสามารถว่า อย่างนี้ครับต้องอธิบายท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับหมายความว่าเป็ดเนี่ยเราหมักคือเราจะมาปิ้งย่างเมื่อไหร่ก็หยิบได้เลย
ใช่ครับใช่เราจะ
อ๋อต้องมีขั้นตอนหมักแล้วเรียบร้อยแล้วอ๋อโอเคครับ
หมักสำเร็จรูปมาแล้วนะครับหมักสำเร็จรูปมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราก็เอาขึ้นมาย่างประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่า 80%เนี่ยเราถึงจะมาทาน้ำนะครับน้ำทาอีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็มาย่างย่างเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อเรามีทาน้ำด้วยอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเวลาจะซื้อกลับบ้านเนี่ยสามารถเขาเรียกอะไรนะซีล
ใช่ ใช่ครับซีลได้
เก็บได้กี่วันครับ
ได้ถึง4 วันครับผม
4 วันโอ้โหท่านผู้ชม
ได้ครับ
สมมติว่าเราอยู่ครอบครัวเล็กๆนะเอาไปหนึ่งตัวนะฮะ
ได้ครับ
แล้วก็สามารถสับไว้ครึ่งหนึ่งเก็บไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็แช่ตู้เย็นต่อ
ครับ ได้ครับ ได้เลยครับ
แล้วก็นำมาเวฟ
แล้วก็เอามาเวฟครับเอามาใส่เวฟได้
โอ้โหนะครับท่านผู้ชมท่าน คุยแล้วก็อยากจะชิมนะพี่ลองสักหน่อยครับเดี๋ยวผมจะซื้อกลับบ้านหนึ่งตัวนะครับไอ้เป็ดปิ้งย่างเนี่ยเราไม่เคยเห็น
ได้เลยครับผมได้ครับ อันนี้ก็คือ ครับ
ครับ มันก็เหมือนไก่เลยนะมันแห้งๆแต่ว่าเรื่องในเรื่องของเนื้อเป็ดเนี่ยผมว่ามันจะรสชาติจะไม่เหมือนไก่แน่นอนแหละ โอ้โหนี่ไง มันมีพริกด้วยพี่
ครับ ก็จะมีสมุนไพรต่างๆครับก็จะมีพริกมี เครื่องเคียงนะฮะ
ครับ
เป็นตะไคร้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับข่าตะไคร้
ครับ มาเดี๋ยวลองหน่อยพี่ลองหน่อย
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะสับให้ทานเลย
ครับผม วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไหนๆมาแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงช่วง
ช่วงกินช่วงกินช่วงกิน
ช่วงกินนะอ๋อนี่ผมจริงๆแล้วอยากจะกินคนเดียวเมื่อกี้กินไม่อิ่มเชฟอูบอกว่าเขา
เชฟโอกินเชฟอูก็อยู่ก่อน
ยังไม่ได้กิน โอ้ยเนี่ยห่วงตาอูเนี่ยวันนั้นก็มาชิมก่อนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวก่อนต้องบอกท่านผู้ชมว่าเราอยากจะถามความเป็นมาเป็นไปก่อนนะครับว่าไอ้เป็ดปิ้งย่างเนี่ยต้นกำเนิดจริงๆเลยนะแล้วทำไมถึงมาขายได้ตรงนี้ได้ขออีกทีนะพี่อะไรเอ่ย
ใช่ใช่ พี่ยะพี่ยะ
พี่ยะนะอธิบายให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านฟังอีกทีนะ
ยะครับ ว่า
กำลังก็ยังงงอยู่ว่าไอ้เป็ดนี่มันมาเดิมทีมันขายมากี่ปีแล้ว
ของผมนี่นะครับ เจ้าเดียวในประเทศไทยก่อน
อ่ะฮะ
ไม่ในประเทศไทยยังไม่มีใครทำสูตรนี้
ครับ
นะถึงกล้าเอา มาจาก เวียงจันทร์ครับสปป.ลาวครับ ครับร้านเขาต้นตำรับเขาชื่อร้านแอนนาปิ้งเป็ด
แล้วมีสาขาไหมครับพี่ยะ
ที่เมืองไทยยังไม่มีครับ
โอ้โห
ผมมีเจ้าแรกไงครับยังไม่มีสาขา
เราคิดจะเปิดสาขาไหมพี่
ยังคิดอยู่ครับคิดอยู่ครับเดี๋ยวต้องรอให้พี่สุวัสด์ช่วยต้องให้พี่สุวัสด์ช่วยผม
อีกหน่อย ผมว่าเป็นไทยแฟรนไชส์ได้ นี่